ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Driven Daily วันนี้เรามีสิ่งที่พิเศษสุดๆสำหรับคนที่หลงใหลในการเดินทาง และรักอิสระบนท้องถนนเพราะเราจะพาไปดูรถบ้านจาก Ford รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า และแอบบอกความลับบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะมาในปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณเป็นคนที่ฝันอยากมีชีวิตบนรถ หรืออยากพาครอบครัวไปเที่ยวแบบไม่ต้องง้อโรงแรม นี่คือคลิปที่คุณไม่ควรพลาด Ford ถือเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมรถบ้านมานาน ด้วยแชสซีที่ทนทานและเครื่องยนต์ที่ทรงพลังทำให้การเดินทางไกลไม่ใช่แค่เป็นไปได้ แต่ยังสะดวกสบายอีกด้วยรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ของรถบ้าน Ford ยังคงความเชื่อมั่นนี้ไว้พร้อมด้วยการอัปเกรดทั้งเทคโนโลยี ความสะดวกและสมรรถนะไม่ว่าคุณจะมองหารถบ้านขนาดเล็กแบบแคมเปอร์ หรือรถบ้านขนาดใหญ่แบบคลาส C รุ่นใหม่นี้สามารถตอบโจทย์ได้หมด รูปลักษณ์ภายนอกดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่เส้นสายที่ลู่ลมและกระจังหน้าดีไซน์ดุดันช่วยให้ดูโดดเด่นบนถนนขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด ขนาด เจ็ดจุดสาม ลิตรที่ให้พละกำลังเหลือเฟือสำหรับการลากน้ำหนักหรือขับทางไกล ผสานกับเกียร์อัตโนมัติ Torque Shift ที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลทำให้การขับขี่รถบ้านขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะ ทั้งแรงและควบคุมได้ดีในเวลาเดียวกัน ภายในรถได้รับการออกแบบให้เหมือนบ้านที่เคลื่อนที่ได้จริงๆ ทั้งฉนวนกันความร้อนที่ดีขึ้นช่องชาร์จไฟไร้สายระบบแสงไฟอัจฉริยะระบบควบคุมผ่านหน้าจอทัชสกรีนและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ต่างๆ อย่างระบบรักษาช่องทางระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและระบบตรวจจับจุดบอดฟอร์ดเข้าใจดีว่าผู้ใช้รถบ้านไม่ได้ต้องการแค่ขับ แต่ต้องการพื้นที่ใช้สอยที่ครบครัน ทั้งที่นอนพับได้ครัวขนาดกระทัดรัดและห้องน้ำที่ใช้งานได้จริง แต่ความลับที่ยังไม่เปิดเผยก็คือ ในปี สองพันยี่สิบหก Ford อาจกำลังเตรียมเปิดตัวรถบ้านที่ใช้ระบบไฮบริด หรือแม้กระทั่งไฟฟ้าล้วนลองจินตนาการดูสิครับว่าคุณสามารถจอดรถริมทะเลสาบเงียบๆแล้วเปิดระบบภายในได้ โดยไม่ต้องใช้น้ำมันแม้แต่หยดเดียว มันคือการเปลี่ยนเกมที่จะพาเราเข้าสู่อนาคตของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนและไร้มลพิษ และนี่คือทั้งหมดของวันนี้จาก Driven Daily ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า